มาที่กรุงวอชิงตันกันบ้างนะครับ คนงานได้เริ่มลบชื่อ Black Lives Matter ที่มีการทาสีไว้บนถนนสายหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทำเนียบขาวในวันจันทร์ครับ ขณะที่นายกเทศมนตรีของเมืองหลวงของสหรัฐก็พยายามต่อสู้กับแรงกดดันมากมาย จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสภาคองเกรสที่พรรครีพับลิกันคุมเสียงข้างมากอยู่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมิเรียล บาวเซอร์นายกเทศมนตรีหญิงกรุงวอชิงตันระบุในโพสต์ทาง X ว่าภาพวาดตามผนังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน และช่วยให้เมืองของเราผ่านพ้นช่วงเวลาอันแสนเจ็บปวด แต่ตอนนี้เราไม่อาจยอมให้การแทรกแซงอันไร้สาระจากคองเกรสทำให้เราเขวไปได้ ผลกระทบที่สร้างความเสียหายจากการปลดเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลาง ต้องเป็นความกังวลอันดับหนึ่งของเราครับ เมื่อเกือบ 5 ปีก่อนนะครับบาวเซอร์ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตได้สั่งให้มีการทาสีชื่อ Black Lives Matter บนถนนใจกลางเมืองหลวง และเปลี่ยนชื่อทางแยกตรงจุดนั้นให้เป็น Black Lives Matter Plaza เพื่อแสดงการขัดขืนทางสังคม หลังเกิดเหตุประท้วงหนักติดต่อกันหลายวันที่บริเวณดังกล่าว เพราะเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงของตำรวจในนครมินนิอาโปลิส จนทำให้ชายชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันจอร์จฟลอยด์เสียชีวิตครับ ในครั้งนั้นนะครับการที่เบลเซอร์เปิดทางให้มีการชุมนุมประท้วงโดยสันติเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจอร์จฟลอยด์ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกับทรัมป์ที่กล่าวหานายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตันว่าควบคุมความสงบของเมืองไม่อยู่ และขู่จะใช้อำนาจประธานาธิบดีเข้าควบคุมหน่วยงานตำรวจของเมืองหลวง แม้จะไม่ทำตามคำขู่ก็ตามนะครับ แต่ว่าในสมัยที่ 2 ของรัฐบาลทรัมป์เบลเซอร์เลือกใช้วิธีหลีกเลี่ยงการสร้างความขัดแย้งต่างๆครับ แล้วก็ยังเดินทางไปยังบ้านพักตากอากาศมาลาโกของทรัมป์หลังทราบผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2024 ก่อนจะออกมาประกาศประเด็นที่ทั้งสองเห็นพ้องต้องกันเช่น การสั่งให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลาง กลับมาทำงานที่สำนักงานเต็มเวลาอีกครั้งครับ ถึงกระนั้นเมื่อเร็วๆนี้ทรัมป์ก็เริ่มออกมาพูดถึงการเข้าควบคุมเมืองหลวงของสหรัฐโดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม การขีดเขียนและวาดตามผนังกำแพง รวมทั้งปัญหาคนไร้บ้านตั้งเต็นท์นอนอยู่ทั่วเมือง ขณะที่พรรครีพับลิกันพยายามส่งสัญญาณขู่ออกมาหลายครั้งว่าจะดำเนินการแทรกแซงการบริหารกรุงวอชิงตันซึ่งรวมถึงการเสนอร่างกฎหมาย Bowser Act ที่มีจุดประสงค์ยกเลิกกฎหมายที่ชื่อ Home Rule Act ปี 1973 ที่ให้เมืองหลวงของประเทศสหรัฐมีอำนาจปกครองตนเองแบบจำกัดนะครับ